กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมก็ ไม่ค่อยได้ของโกงเท่าไหร่นะครับมาดูหีบของหีบเซเลสไทส์นะครับหีบเซเลสไทส์ที่ผมอยากได้เป็น ในส่วนของเรื่องของ ชิ้นส่วนของตัวที่ผมตัวละครที่ผมเล่นนะครับตัวละครนี้ตัวละครที่ผมซื้อมาด้วยเพชรนะครับเกมนี้ไม่ต้องเติมก็เทพได้นะครับแต่ขยันเล่นนิดหนึ่งนะครับ คือตัวละครนี้ที่ผมเล่นคือตัวละครตัวนี้นะครับผมมันชื่อตัวละครอะไรวะลืมนะครับอานายาเอ้ยอายาน่า นะครับ เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยใช้เพชรซื้อนะตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้เพชรเนี่ยแพงสุดในเกมแล้วนะครับ ที่ซื้อเนาะนะครับ โอเคขอฟังมุกอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคจากนั้นผมจะมาทำการสุ่มเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกของที่ผมบอกไปคืออานายานะครับ โอเค ไป10ดอกเลยนะครับ เกลือไหม โอ้โหดอกท้ายแล้วครับ โอเคนะครับเกลือนะครับไม่ออกสักชิ้นนะครับหวังเป็นชิ้นส่วนนะครับก็คือชิ้นส่วนข้างล่างเนี่ย ไม่ออกเลยนะครับ นี่ได้มา1อันปะนี่ได้มา1อันนะครับ เป็น9อันขาสุดท้ายก็จะได้เป็นผมจะเอามาอัพเป็นทักษะ นี่ครับ วิวัฒนาการนะครับ ขาดอีกอันเดียวนะครับเดี๋ยว วิวัฒนาการเสร็จสิ้นเลยนะครับก็จะได้เป็น รับคัมภีร์ นะครับเยอะขึ้นนะเก็บอัตโนมัติ 4% แล้วก็เก็บดาว เพิ่มมากขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผู้ได้ของมาเยอะมากนะครับ โอเค